กองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชนะคะ ก็คือเป็นกองทุนที่เป็นของรัฐบาลเพื่อที่จะสนับสนุนให้ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยค่ะสนใจในเรื่องของการออม แต่การออมเนี่ยเป็นการออมเพื่อการเกษียณอายุนั่นเอง คือผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะสมัครได้เนี่ยต้องมีสัญชาติไทยอายุ 15-60 ปี ไม่อยู่ในกองทุนอื่นๆของรัฐนะคะ อย่างเช่น พวกประกันสังคมอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็คือเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเกษตรกร พ่อบ้านแม่บ้านคนขับมอเตอร์ไซค์คนขับแท็กซี่อะไรประมาณนี้นะคะทางรัฐเนี่ยเขาจะมีเงินเป็นเงินสมทบนะคะ จะเป็นเงินสมทบให้เรา แล้วก็เป็นผลประโยชน์จากเงินสะสมของเราด้วย ซึ่งจากที่ตุ๊กส่งให้แม่นะคะ เงินต้นอยู่แค่ประมาณ 11,000 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนที่ได้มาจากทางรัฐบาลนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะก็ถือว่าคุ้มมากๆ ตอนนี้แม่อายุ 54 55 นะคะสำหรับคนที่คุณพ่อคุณแม่ยังสามารถที่จะสมัครได้อยู่แนะนำว่าให้สมัครนะคะ ตรงนี้